กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเอง Lan za gaming เนาะวันนี้ก็เกม Roblox ในโซนของแบบ Anime Last Stand ในนี้รีบเล่นรีบลิ้นพันโอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันรีวิวตัวละครกันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งเป็นตัวเก่าที่ผมลืมไปแล้วว่ากูมีด้วยเหรอวะมันเป็นตัวละคร meta support นั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละคร unit ตีบินที่ค่อนข้างจะเก่งนะเอ่อ damage อาจจะไม่ได้แรงเวอร์นะครับผมแต่ว่าเป็น support ที่ตีติด slow แต่ขั้นแรกนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูเขากันฮะซึ่งผมเรียกเขาว่ามะเขือม่วงนะครับผมเองมันปลามะเขือม่วงเดี๋ยวให้ดูเอฟเฟกต์ตีด้วยตัวนี้มีแค่สี่ขั้นนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้มีรีวิวเยอะอะไรมากเนาะก่อนไปนะผมมีโค้ดมาให้ด้วยนะฮะโค้ดใหม่ก่อนเลยนะที่ผมได้มาจาก Discord นี่เจ็ดร้อยห้าสิบ emerald แล้วก็สิบ reroll นะครับผมโค้ดตรงนี้ผมเพิ่งเห็นนะห้าร้อย emerald โค้ดนี้จำไม่ได้ว่าใส่ยังอ่ายังไม่ใส่ฮะโค้ดคล้ายๆกันนะเป็นโค้ด subscribe อ่าห้าร้อยหมดเลยนี่หว่าอันนี้ก็อยากจะยังไม่ใส่นะฮะโค้ดก็มีเท่านี้ครับได้ค่อนข้างเยอะเลยนะเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่านะตัวละครมีจำกัดนะก็เลยใช้ได้แค่ตัวเดียวก็ต้องรีวิวตั้งแต่เลเวลหนึ่งก่อน stat เริ่มมา damage อยู่ที่ หนึ่งพัน ระยะ สี่สิบห้า ตี สาม วินาที ผมว่าเก่งมากๆนะตีเร็วมากแต่ว่า damage อาจจะไม่ได้แรงเวอร์นะฮะทุกคน skill tree เป็นศูนย์นะฮะไม่อัพเลยไม่แต่นิดเดียวรีวิวเหมือนเดิมมันพรีเซนเตอร์เป็นหูเต่านะฮะเจอกันโอเคครับขายยังไม่ระวางเลยตรงนี้นี่เริ่มมา damage หนึ่งพัน ตีติด slow แต่เริ่มทุกคน damage หนึ่งพัน นะครับผมระยะ สี่สิบห้า ตี สาม วินาทีโคตรโกงเลยอ่ะทุกคนราคาอัปเกรด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ขั้นต่อไป damage สองพันห้าร้อย ระยะเท่าเดิมตีเรียงคงเท่าเดิมอยู่นะครับผมราคา สองพัน มันถูกมากเลยนะเว้ยอัปเกรดขั้นต่อไป damage ห้าพัน ระยะเท่าเดิมตีเรียวคงเท่าเดิมนะราคาอัพ สามพัน damage แปดพัน ระยะ ห้าสิบ ตีเร็ว สาม วินาทีราคาขั้นต่อไปอยู่ที่ หกพัน ถูกนะทุกคน damage หนึ่งหมื่น ระยะ ห้าสิบ ตีเร็ว สาม วินาทีตีติด slow ด้วยนะวางได้กี่ตัวเอ่ยห้าตัวนะห้าตัวเลยเหรอราคาถูกมากฮะเนี่ยกินไปแล้วรวมๆ หมื่นสองพัน เองระยะจบไปอยู่ที่ห้าสิบเจ็ด ผมลืมเปิดเสียงตัวเองเหรอเมื่อกี้เอาละครับทุกคนตอนนี้ตัวละครผมก็เวลตามไปที่เรียบร้อยแล้วนะทีนี้ก็ถึงเวลามารีวิวกันแล้วทุกคน damage เริ่มต้นอยู่ที่ สามพันสามร้อย นะครับผมระยะ สี่สิบห้า ตีเร็ว สาม วินาทีราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อัพขั้นต่อไปครับผม damage กลายเป็น แปดพันสามร้อยยี่สิบ นะครับทุกคนระยะเท่าเดิมตีเร็วคงเท่าเดิมอยู่โดยราคา สองพัน อัปเกรดขั้นต่อไปขึ้นมา damage เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะครับผมระยะเท่าเดิมตีเร็วคงเท่าเดิมอยู่อัปเกรดขั้นต่อไปอยู่ที่ สามพัน นะครับและขั้นนี้ damage จะกลายเป็น สองหมื่นหกพันสามร้อย นะครับผมระยะ ห้าสิบ ตีเร็ว สาม วินาทีราคาขั้นสุดท้ายอยู่ที่ หกพัน ขั้นนี้ damage จะกลายเป็น สามหมื่นสามพัน นะครับระยะ ห้าสิบ ตีเร็ว สาม วินาทีตีติด slow ตั้งแต่แรกเนาะอัปเกรดจน max ไปที่เรียบร้อยครับผมวางได้ทั้งหมด ห้า ตัวอัพตันแล้วระยะอยู่ที่ ห้า สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ พอเราวางครบทั้งหมด ห้า ตัวเนี่ย ตัวหนึ่งจะกินเงินประมาณ หมื่นสามพัน นะครับผมไม่เกินนี้เนาะซึ่งถ้าใช้ทั้งหมด ห้า ตัวเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน นะครับผมโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตัวนี้เนาะก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียว จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวตัวละครในส่วนของโบบัคนะครับผมน่าจะโบบัคนะฮะซึ่งก่อนจะไปนะฮะเราจะมาสุ่ม buff ให้กับเจ้าโบบัคก่อนนะฮะมี ยี่สิบแปด reroll มันจะเป็นยังไงกันนะอ่าไม่โอเค โอ้โอ้ Shining โอ้ไม่นะ เอากดจักเกอร์นอนขนาดนั้นนะมันไม่พอโอ้ยยี่สิบ แปดและแปด โอ้ย มันก็ไม่ต่างกับจักเกอร์นอตเลยอ่ะพี่ ไม่ได้ว่ะเชี่ยอยากกลับไปจักเกอร์นอตแล้วเพื่อน เฮ้ย โอเค hyper speed สองจุดหก วินาที ก็พอที่ตรงนี้ก่อนนะผมเดี๋ยวอนาคตอาจจะ buff ดีๆให้มันนะ วันนี้ก็หมดแล้วนะ ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะผมแล้วเจอกันใหม่ในภาคหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย
Soft hearts, electric souls, heart to heart and eyes to eyes. Is this taboo? Baby, we built this house on memories. Take my picture.